ฟูจิครับอัปเดตการรักษาแผลเวลาเราเป็นแผลเลือดไหลเข้าใจผิดมาตลอดวิธีการรักษานะครับคำถามเวลาเลือดไหลปล่อยให้แผลแห้งหรือปล่อยให้แผลชื้นคำตอบคืออะไรคุณรู้ไหมคำถามที่ 2 เวลาโดนมีดบาดควรจะใช้ยาฆ่าเชื้อ หรือแค่ล้างน้ำเฉยๆครับคำตอบคืออะไรรู้ไหมอาจจะผิดก็ได้นะแล้วในกรณีไหนควรจะไปที่โรงพยาบาล หรือในกรณีไหนไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลดูกันครับ นี่คือคำถามยอดฮิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ข้อที่ 1 คือที่ผ่านมานะครับบอกว่านะฮะอย่าให้แผลเปียกเวลาเราอาบน้ำจริงหรือเปล่าอัปเดตข้อมูลใหม่คืออย่างนี้ครับที่ผ่านมาเราจะเข้าใจผิดว่าถ้าแผลเปียกจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปในแผลถูกไหมครับแต่ปัจจุบันนี้คุณหมอบอกว่าใช้น้ำล้างแผลประมาณ 5 นาทีใช้น้ำก๊อกล้างแผลได้เลยครับความแรงของน้ำเนี่ยแหละครับจะช่วยล้างสิ่งสกปรกออกล้างพวกเชื้อโรคออกไปครับดังนั้นครับเวลาเราอาบน้ำแล้วเราสามารถล้างแผลได้ครับและในกรณีที่เราปวดหรือเรากลัวว่าแผลเราสะอาดไม่ดีครับนี่ครับคุณหมอแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือมาล้างครับคำถามมีอยู่ว่านะฮะต้องใช้น้ำประมาณไหนก็คือ500ซีซีก็คือขวดน้ำประมาณนี้นะฮะนี่คือน้ำประมาณ 500-600ซีซีนะครับเอามา 2 ขวดผสมกับเกลือช้อนชานะครับไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะครับแค่ช้อนชาผสมกับน้ำ500ซีซีเอามาล้างแผลครับคุณหมอบอกครับว่าน้ำเกลือกับน้ำที่ผสมกันเนี่ยความเข้มข้นของน้ำเกลือมันจะมีความเข้มข้นพอๆกับน้ำในร่างกายเราทำให้เราไม่แสบไม่ปวดและสามารถล้างเชื้อโรคได้นะครับจริงๆแล้วเราเข้าใจผิดว่าถ้าเราต้องใส่ยาแสบๆร้อนๆนั่นคือเราเข้าใจผิดครับมันจะทำให้แผลเราอักเสบมากขึ้นถ้าใช้ยาสมัยก่อนที่ใส่แล้วมันแสบๆใส่ยาแอลกอฮอล์แล้วแสบนั่นคือจะทำให้แผลเราอักเสบหรือแผลเราเป็นแผลมากขึ้นครับนี่คือการอัปเดตใหม่ครับข้อที่ 2 มีคำถามว่าเวลาหยุดเลือดให้ใช้หนังสติ๊กในการหยุดเลือดตั้งแต่ต้นนิ้วก็คือถ้าเราเป็นแผลตรงนี้ให้เราใช้หนังสติ๊กรัดเพื่อหยุดเลือดตรงนี้ถูกหรือเปล่าครับถ้าผิดเพราะอะไรครับแล้วถูกเพราะอะไรครับการที่จะหยุดเลือดครับไม่ใช่ใช้หนังสติ๊กครับถ้าใช้หนังสติ๊กจะทำให้นะเส้นประสาทอาจจะเสียและทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นวิธีการหยุดเลือดที่ดีคือนี่ครับผ้าที่สะอาดครับเอาผ้าที่สะอาดมาครับมาปิดที่แผลตรงนี้เป็นแผลนะครับมาปิดที่แผลแล้วกดไว้10นาทีครับที่สำคัญคืออย่ากดแรงเกินไปและอย่ากดเบาเกินไปและในช่วงที่เรากดคุณหมอบอกอีกครับว่าอย่ามาเปิดดู2นาทีเปิดดูที2นาทีเปิดดูทีมันจะทำให้เลือดไม่หยุดครับให้เรากดไว้เลย10นาทีครับเมื่อเรากดไว้10นาทีนะครับเลือดมันจะหยุดแล้วแผลมันจะปิดครับให้เราอดทนไว้นะครับอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะครับอดทนแล้วปิดไว้ครับและกรณีที่เราหยุดเลือดให้กับคนที่ไม่รู้จักนะครับเราควรจะหยุดเลือดยังไงคุณหมอฝากบอกอีกว่าระวังโรคติดต่อเกี่ยวกับเรื่องโรค HIV หรือไวรัส B มันสามารถติดต่อทางเลือดได้ดังนั้นครับเพื่อนๆเราควรจะใส่ถุงมือแล้วก็ระวังให้ดีอย่าให้เลือดของคนอื่นมาเปิดเราสำคัญนะครับข้อที่3มีคำถามต่ออีกว่านะฮะการใช้พลาสเตอร์ในการแปะแผลนะครับให้แปะไว้2วันแล้วค่อยปล่อยให้แห้งปล่อยให้แห้งแล้วเปิดไว้นี่ถูกหรือเปล่าครับคำตอบคือผิดครับ แผลอย่าให้แห้งปล่อยให้ชื้นครับปัจจุบันนี้ถ้าแผลแห้งจะหายช้ากว่าแผลที่ชื้นครับรู้ไหมครับว่าในเลือดเราเวลาเลือดไหลนะครับจะมีน้ำเหลืองหรือน้ำในร่างกายเราตัวนั้นจะมีตัวที่ทำให้แผลหายเร็วมันเป็นตัวสมานแผลดังนั้นครับเราใช้พลาสเตอร์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไฮโดรคอลอยด์เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ
ปัจจุบันนี้เราใช้นะครับพลาสเตอร์ใหม่ที่ชื่อว่า
ไฮโดรคอลอยด์
เป็นรูปร่างแบบนี้ครับมีหน้าที่เหมือนกับการเป็นผิวหนังแทนนะครับเอามาพันไว้ที่นิ้วแบบนี้ครับ เมื่อพันไว้ที่นิ้วแบบนี้การที่มีเลือดออกนอกจากมีเลือดออกแล้วจะมีน้ำเหลืองออกมาไอ้น้ำเหลืองเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้สมานแผลได้ดีขึ้นดังนั้นไม่ควรให้น้ำเหลืองออกนอกร่างกายเราจึงใช้ไฮโดรคอลอยด์นี้ในการที่จะมาแปะเพื่อไม่ให้น้ำเหลืองออกก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้นครับ
ไอตัวไฮโดรคอลอยด์เนี่ยมันเป็นพลาสเตอร์ชนิดใหม่ที่มันมีความสามารถคล้ายๆกับผิวหนังเรานะดังนั้นมันจะถนอมไม่ให้น้ำที่อยู่ในร่างกายเราออกไปข้างนอกและน้ำตัวนั้นคือน้ำที่สมานแผลให้มันหายเร็วอย่าปล่อยให้แผลแห้งนะครับเราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดนะครับเวลาเราเป็นแผลเราต้องปล่อยให้แผลแห้งมันจะได้สบายกว่าถ้าเป็นชื้นมันจะเกิดหนองเกิดการเน่าไม่ใช่ครับ ต้องปล่อยให้มันชื้นประมาณหนึ่งครับ โดยใช้พลาสเตอร์ที่ชื่อว่าไฮโดรคอลลอยด์และคุณหมอก็บอกว่านะฮะคนที่เข้าใจผิดนะครับใช้พวก wrap ในการพันอาหารหรือห่ออาหารเนี่ยเอามาพันมือเนี่ยระวังให้ดีมันจะทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในนิ้วเนี่ยมันเกิดการแพร่พันธุ์ได้เยอะทำให้เรานิ้วอักเสบหรือเป็นแผลอักเสบมากขึ้นนะอย่าใช้พวก wrap ในการพันนะครับให้ไปหาไอตัวไฮโดรคอลลอยด์มาครับคำถามต่อไปเกี่ยวกับเรื่องกรณีไหนควรจะไปโรงพยาบาลกรณีไหนไม่ควรไปโรงพยาบาลครับกรณีนี้ควรจะไปโรงพยาบาลครับฟังให้ดีครับข้อที่1ครับในกรณีที่แผลใหญ่แล้วแผลใหญ่ขนาดไหนล่ะอันที่2ในกรณีที่เราเป็นโรคครับแล้วโรคอะไรที่ทำให้แผลเนี่ยมันหยุดยากพอรู้ไหมครับอันที่3ในกรณีที่เลือดพุ่งออกมาเลือดที่พุ่งออกมาเนี่ยพุ่งแรงพุ่งเบาขนาดไหนเดี๋ยวดูต่อครับข้อที่4ก็คือในกรณีที่แผลสกปรกนะครับควรจะไปโรงพยาบาลแล้วประมาณไหนดูต่อครับในกรณีที่จะต้องไปโรงพยาบาลข้อที่1คือการที่มีแผลใหญ่นะแผลใหญ่ที่ว่านี้มันก็คือแผลลึกแผลลึกจนเห็นไขมันที่อยู่ข้างล่างถ้าเห็นไขมันที่อยู่ข้างล่างนะบางทีเย็บจะทำให้หายเร็วกว่าการอุดแผลครับเพราะฉะนั้นไปเย็บดีกว่าครับต่อไปข้อที่2ในกรณีเป็นโรคอยู่ให้ไปหาหมอครับโดยเฉพาะโรคพวกไขมันอุดตันเส้นเลือดไขมันอุดตันสมองหรือหัวใจต่างๆหรือเป็นเบาหวานต่างๆเนี่ยคุณอาจจะกินยาละลายลิ่มเลือดทำให้เลือดไหลเยอะเวลาไหลเยอะมันจะหยุดยากครับเพราะฉะนั้นเราควรไปหาหมอครับคนที่เป็นโรคประจำตัวในกรณีข้อที่3ครับที่บอกว่าถ้ามีเลือดพุ่งออกมาควรจะไปโรงพยาบาลทำไมถึงต้องไปโรงพยาบาลครับเพราะว่าบางทีมีดหรือสิ่งมีคมเนี่ยทำให้แผลของคุณเนี่ยไปโดนเส้นเลือดใหญ่ก็ดังนั้นเราควรจะไปโรงพยาบาลครับและในกรณีสุดท้ายถ้าแผลสกปรกนะครับให้เราไปโรงพยาบาลเพื่อไปล้างแผลครับถ้าเราเจอเรารู้สึกว่ามันสกปรกนะให้เราไปโรงพยาบาลครับเพราะว่ามันทำให้แผลเรานะฮะหนักขึ้นในที่สุดอาจจะทำให้นะติดเชื้อในกระแสเลือดลองดูตัวอย่างดูครับในกรณีที่ติดเชื้อในกระแสเลือดมันจะบวมอย่างนี้ครับมันก็ไม่เอาหายสักทีเริ่มอักเสบแล้วนะฮะแล้วก็แผลมันเริ่มร้อนถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยนะฮะมันเริ่มมีเชื้อโรคมันกำลังแพร่กระจายอยู่นะครับดังนั้นเราควรจะไปหาหมอนะครับเพราะถ้าเลวร้ายจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะฮะมันอาจจะต้องตัดนิ้วแล้วเริ่มติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะเบลออาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่น่ากลัวนิดหน่อยเห็นหรือยังครับว่าการปฐมพยาบาลหรือการหยุดเลือดธรรมดาแล้วนะเราดูมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งนะฮะก็มีการเผยแพร่ในทีวีญี่ปุ่นแล้วผมก็มาเล่าให้ฟังโดยคุณหมอเราจะเอาข้อมูลใหม่ๆที่อัปเดตมาจากต่างประเทศบางทีอาจจะไม่ค่อยมีการอธิบายที่ละเอียดในประเทศไทยเอาเรื่องราวพวกนี้มาเผยแพร่กันเพื่อนๆนะครับเราเรียนรู้เรื่องชนิดของนาฬิกาอะไรต่างๆนะครับไปดูดาราไปดูอะไรก็แล้วแต่นะฮะอย่างน้อยลองดูคลิปพวกนี้นะมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณในอนาคตอย่างเยอะเลยครับ